สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถนะคะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า Honda New CRV ค่ะ สองจุดศูนย์ อี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มาในราคานะคะเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้ลูกค้าเป็นรถสีขาวนะคะ ตัวด้านหน้ามาพร้อมกับตัว ไฟ daylight นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะเป็น แอล อี ดี นะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ลูกค้าเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ดันลอปนะคะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะขอบ สิบแปด ค่ะ ตัวกระจกเขานะคะก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ รวมไปถึงที่จะเปิดตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ ตัวภายในเขาเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า ตัวกระจกนะคะเป็นไฟฟ้าสีบานนะคะ เซ็นทรัลล็อกมีมาให้นะคะ แล้วก็มีตัวปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ด้วยเนาะก็ลื่นถลายก็ลื่นสะบัดมีให้นะคะ แล้วก็ทางด้านพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสาย แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนั่นเองนะคะ ใต้พวงมาลัยเขามีแอร์แบ็กให้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงตัว Cruise Control นะคะ ปรับความเร็วคงที่ก็มีให้เช่นกันค่ะ ในส่วนของเรือนไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะลูกค้า อ่ะตัวหน้าจอนะคะทัชสกรีนสามารถสัมผัสได้เลยนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ลูกค้าอ่าแล้วก็ตัวแอร์นะคะเป็นออโต้นะคะ ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็อ่า ในส่วนของด้านหน้านะคะเขาจะมี ที่วางของต่างๆนะคะ แล้วก็วางแก้วกาแฟเนาะได้สองช่องนะคะ รวมไปถึงมีที่ชาร์จแบตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรถครอบครัวนะคะ ลูกค้าเจ็ดที่นั่งนะคะ เช่นกันนะคะ ภายในของเขานะคะ ลูกค้าตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะเจ็ดที่นั่งเนาะ สะอาดสะอ้านนะคะ สภาพเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ลูกค้าภายในคือ กว้างขวางนะคะ ที่ในส่วนของห้องผู้โดยสารเนี่ยก็จะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็รถเพิ่งเข้ามาถึงเช่นเคยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้าสามารถนัดดูรถได้เลยนะคะ ตัวด้านหลังเขามีเซ็นเซอร์ให้สี่ตัวนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ในส่วนของอ่าฝาท้ายก็เปิดปิดออโต้นะคะ ลูกค้าตัวเบาะเขาสามารถพับระนาบไปได้นะคะ นี่นะคะ ตัวแอร์ราวเขาก็มีให้นะคะ แล้วก็ด้านบนเพดานเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ อันนี้สภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่าเลยนะคะรถเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยค่ะ ลูกค้า นี่นะคะ เดี๋ยวพามาชมทางด้านนี้กันบ้างนะคะ นี่นะคะตัวเบาะของเขานะคะ ลูกค้าภายในเนาะสะอาดสะอ้านนะคะ ตัวเบาะเป็นไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับฝั่งเดียวนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถนัดดูรถหน้างานนะคะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรสายโดยตรงค่ะไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ